อุ้มมื้อนี้ตาฉันเลือกแม่นบ่
อ๋อแม่นอิ๋มตาคุณเลือก ระหว่างต้มอึ่งกับหมูปิ้งคุณสิเลือกกินอันไหน
อืม ฉันกินหมูปิ้งก็ได้อุ้มเพราะว่าของโปรดคุณต้มอึ่งแหม
อีหลีติอิ๋ม
แม่นคุณกินโลด
โอเคซัน โอเค
โอเค
ป๊าดอืม
พอบ่
ป๊าดป๊าดป๊าด
แซ่บบ่อุ้มมาแล้วยังบ่อิ่มเลย
อ้าวอิ๋ม
หืม
คุณบ่อิ่มติ
กะแม่น
กะซั้นกะบ่เป็นหยังกินกับฉันก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวอุ้มขอบคุณนะอุ้ม
ก็คุณเสียสละให้ฉันกินแล้วแหมเรากินนำกันก็ได้เบิ่งแหน่หลายโพดฉันกินบ่เบิดดอกคนเดียว
อืมเดี๋ยวอุ้มโอเคสันขอบใจหลายๆอุ้ม
กินเลยเด้อป๊าดป๊าด
อืมแซ่บคักอุ้ม
ป๊าดอืม
ป้าแซ่บบ่อุ้ม
แซ่บคักอิ๋ม อิ๋ม ขอบคุณเด้อมื้อนี้ที่คุณเสียสละเลือกหมูปิ้ง
อืมอุ้มบ่เป็นหยังดอกเฮาเป็นแฝดกันเฮาก็ต้องเสียสละให้กันบ้าง
อาตี้
แม่ง